ทุกคนสถานีรถไฟขอนแก่นใหญ่ยักษ์อลังการมากรถไฟมาเลทประมาณครึ่งชั่วโมงกว่านี่คือตลาดรถไฟขอนแก่นนะตรงไปถนนลื่นลมหน้าเมืองถนนหน้าเมืองก็จะมีร้านน้องมิวแกงใต้เดี๋ยวเราจะกินแกงใต้อวดทุกคนระหว่างรอชาร์จแบตไปด้วยทุกคนจ๋าดีไม่มีวงจรปิดให้เรามา เขาเรียกว่าอะไรเคอะเขินทุกคนจ๋าถ้าเราขอกินก่อนนะเมื่อกี้กินไปแล้วคลิปที่แล้วมันตัดไปแกงเหลืองอร่อยมากหมูหวานมีความเป็นเอกลักษณ์ของความแซ่บของคนใต้แม้จะหวานแต่มีความอร่อยเลิศอร่อยเลิศอันนี้ไม่ได้อวยนะ
เพราะชีวิตคือการเดินทาง เราจึงพัฒนาระบบราง เชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคม
เรื่องจริงนะจ๊ะ ทุกคนอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะชาร์จแบตไปก็กินไปสิจ๊ะทุกคนรถไฟเลทตั้ง40นาทีรถไฟไทยเลทแถมเวลาให้จ้ะทุกคนจ๋า
เพราะชีวิตคือการเดินทาง
มันแซ่บแกงไตปลาแท้ๆนะทุกคน
เราจึงพัฒนาระบบราง เชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคม
อืม
เพื่อให้คนไทยเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง
อร่อยมาก มีความเป็นหน่อไม้มะเขือถั่วฝักยาว
การรถไฟแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางระบบรางโครงข่ายอนาคตของประเทศ
ใบมะกรูด อร่อยมาก ปกติเราจะกินแกงไตปลาไม่เก่งนะ แต่เจ้านี้ขอเถอะ หมูหวานหมูหวานหมูหวาน ตอนนี้กำลังโพสต์คลิปที่ถ่ายเมื่อกี้ที่กิน ชาร์จแบตไปด้วยทุกคนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นี่ค่ะ กำลังอัปโหลดอยู่แล้วที่ลงไปแล้วล่ะ นี่ไง ร้านน้องมิวที่ลงไปแล้ว
เพราะชีวิตคือการเดินทาง
ออกจากโรงแรมพรสามเดินไป
เราจึงพัฒนาระบบราง เชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคม
450เมตรทุกคนนี่
เพื่อให้คนไทย
เห็นไหมลงจริง
เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง
นี่ของจริงเห็นไหม
การรถไฟแห่งประเทศไทย
มีชาใต้อร่อยด้วยร้านเนี้ย นี่เห็นไหม
ศูนย์กลางระบบรางโครงข่ายอนาคต
ถ่ายให้เห็นนี่ตลาดรถไฟเลี้ยวซ้ายไปศาลหลักเมืองไปเซ็นทรัลได้ถ้าลงไปใช่ไหมตรงไปถนนลื่นลมไปหน้าเมืองก็จะไปร้านน้องมิวได้แต่ถ้าตรง
ของประเทศ
เลี้ยวขวาไปถนนดรุณสำราญใช่ไหมฮะ ก็จะไปโรงแรมพรสามได้อีกทางหนึ่งนะทุกคนแล้วก็ไปเจออาหารเหนือข้าวซอยอร่อยชื่อร้านหนุ่มเหนืออาหารเหนือทุกคนตรงข้างขอนแก่นแก่นนครวิทยาลัยทุกคนจ้ะเห็นไหมอะไรบอกต่อเราก็จะบอกอยู่นั่นแหละทุกคนจ้ะเราก็จะแบบไม่ลบทิ้งนะฮะเพราะว่า อะไรรู้ไหม ของดีไงแต่บางทีต้องลบเพราะเมมเต็มอันนี้เห็นไหมความเป็น
เพราะชีวิตคือการเดินทาง
สถานีรถไฟของ
เราจึงพัฒนาระบบราง
ขอนแก่นสูงใหญ่ไพศาลมองออกมาเป็นซาฟารีตรงนี้ทำเป็นสวนสัตว์ได้สบายเลย
เชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคม เพื่อให้คนไทยประเทศ
โอ้ยทุกคนอร่อยมากทุกคนจ๋ารถไฟเลทกันเข้าไปสิ เลทเข้าไปตอนนี้มีรถไฟท้องถิ่นกำลังจะมาจอดที่นี่เพื่อจะไปปลายทางที่หนองคายทุกคน เราก็แซ่บต่อนะจ๊ะ
หนองคาย ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวน
โอ้ยร้านน้องมิวร้านน้องมิวเขามีชาใต้อร่อยทุกคน นี่ค่ะชาใต้เย็นๆเนาะ เราอย่าลืมนะว่าเราอยู่ที่รถไฟขอนแก่นนะอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะ อร่อยชาใต้ กลมกล่อมดูบรรยากาศไปก่อนทุกคนบรรยากาศซาฟารีรถไฟที่ยิ่งใหญ่นะฮะ สูงใหญ่นะฮะระหว่างรอกันรถไฟก็แถมเวลาให้เรียบร้อยแล้วทุกคนจ้ะ
เพราะชีวิตคือการเดินทาง
เราก็แซ่บกันไปเพลินๆก่อนนะครับ
เราจึงพัฒนาระบบรางให้คนไทย
โอ้ยอร่อยมากทุกคนอ่ะป้อน
เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง การรถไฟแห่งประเทศไทย
ดูปลาสิ
ศูนย์กลางระบบราง
เป็นชิ้นจีนอันนี้หมูหวานทุกคน
โถงทางอนาคต ของประเทศ
หมูหวานสไตล์ภาคใต้นี่เขาจะอร่อยไม่เหมือนใครในโลกนะจ๊ะ
ระบบราง
ทุกคนอร่อยมากนี่ปลาดุกจ้ะ
โถงทางอนาคต ของประเทศ
ปลาดุกพอมันแตะที่โคนลิ้นนะทุกคนโอ้ยความเผ็ดที่มันแบบว่าพอดีอะทุกคนจ้ะ เผ็ดแบบไม่ทรมานแกงใต้นครศรีคือสุดยอดที่สุดจ้ะทุกคนจ้ะฉันถึงบอกว่ามิชลินยูเนสโกเธอต้องยกย่อง <laughs> ยกย่องเป็นอาหารของมวลมนุษยชาติเพราะอร่อยมาก และมีประโยชน์ด้วย รถไฟกำลังมาก็จะทุกคนไปห้องน้ำก่อน แถมให้เรา59นาทีเลทดีค่ะเราได้ทำคลิปทำอะไรบอกต่อเก็บบรรยากาศไปกินอาหารใต้ ของร้านน้องมิวรสอันนี้ชมอีกแล้วนะฮะแต่ชมจากใจบอกต่อจริงๆไม่ได้อวยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายจากมุมข้างบนให้นะไปห้องน้ำก่อน คนเริ่มขึ้นไปข้างบนแล้วเขาเรียกแล้วครับทุกคน นี่ครับทุกคน ถ้าเกิดขามาเราจอดฝั่งนู้นจะเห็นความเป็นสวนสวยนะฮะเป็นบึงน้ำแล้วก็สัตว์ป่า นี่เราเห็นบิ๊กซีอยู่ข้างหน้าด้วยนะถนนมิตรภาพใช่ไหม ที่ตรงนั้นจะเป็นขาหมูสามเหลี่ยมแล้วก็ตรงไปก็จะเป็น ตลาดต้นตาลได้ด้วยทุกคน แต่ถ้าซ้ายมือนี้ นี่ฮะ ถนนรื่นรมทุกคนตรงนี้นะ ถนนรื่นรม นั่นคือวัดหนองแวงทุกคนจ้ะ วัดหนองแวงแล้วก็โรงแรมพรสามก็อยู่แถวๆนี้ ไปทางนี้ได้เลยเลียบทางรถไฟไป แล้วก็เลี้ยวเข้าถนนเหล่านาดีทุกคนก็จะเจอโรงแรมพรสามแล้วก็ทะลุไปหน้าเมือง6หน้าเมือง7เนาะซอย7ซอย5ก็จะเป็น น้องมิวอาหารปักใต้รอรถไฟจากหนองคายทุกคนเลทไป1ชั่วโมงแล้วตอนนี้ เขาแถมเวลาให้ นะครับทุกคนรถไฟมาจากหนองคายนะครับต้นทางทุกคน แสดงว่าถ้าเกิดเรามาจากกรุงเทพเราจะจอดเซ็นทรัลจะอยู่ซ้ายมือนะขอนแก่นขวามือก็จะเป็นถนนรื่นรมนะครับทุกคนนี่มาแล้ว โชคดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคนอยู่ในรถไฟแล้วนะเนี่ยเวลาเรามาจากกรุงเทพเราจะลงฝั่งนี้นะทุกคน นี่เลยเซ็นทรัลจะอยู่ตรงข้างหน้านะเซ็นทรัลเห็นไหมเขียนอยู่นะถ้าเกิดจะเห็นว่าป้ายเซ็นทรัลห้างเซ็นทรัลจะอยู่ซ้ายมือถ้ามาจากกรุงเทพนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมาจากกรุงเทพเนี่ยลงที่นี่สถานีขอนแก่นก็สถานีต่อไปก็คือสถานีสำราญอีก10กว่ากิโล ก่อนจะถึงขอนแก่นก็เรียกว่าสถานีท่าพระประมาณ 9.95 กิโลทุกคนตรงนี้แหละที่เรามองว่าเป็นเหมือนกับสวนสัตว์ซาฟารีสวยตรงนี้ฮะมีบึงน้ำมีนก นะครับมีต้นสนสวยมาก ให้ดูบรรยากาศในรถไฟนะครับ รถไฟความเร็วสูงทุกคน ชั้น3 See you again ขอนแก่นทุกคนพรสาม นะครับ จากพรสามก็ทำให้เราได้เจออะไรดีๆเยอะเลยทุกคน ไปเจอร้านข้าวแกงที่อร่อยที่สุดในโลก ไปเจอร้านอาหารเหนือหนุ่มเหนือ ไปไหนอีกอะทุกคนอาขาหมูสามเหลี่ยมตรงนี้เลยขาหมูสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้เนี่ยธนาคารกรุงศรีอยุธยาถนนตรงนี้เรียกว่าถนนมิตรภาพ เดินไปจะเจอขาหมูสามเหลี่ยมแล้วก็วนไปสามารถมาวนมาที่เซ็นทรัลพลาซ่าสาขาขอนแก่นได้เลย เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับทุกคน นี่ครับบรรยากาศนี่ฮะบิ๊กซีเราจำได้ บิ๊กซีจะใกล้กับขาหมูสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้เลย นะครับเป็นถนนมิตรภาพก็จะเดินไปเรื่อยๆอีกนิดเดียวก็จะเป็น ตลาดต้นตาลทุกคนเราชอบมากตลาดต้นตาลสวย ชอบ KFC เปิด 24 ชั่วโมงทุกคน และบรรยากาศวิวมันดีอ่ะไม่ซ้ำใครด้วยไงทุกคน นี่ไงตลาดต้นตาลเขียวๆเห็นไหม มีต้นตาลอยู่ด้วยนี่ไงตรงเนี้ย แล้วก็เลี้ยวตรงตลาดต้นตาลก็จะไปพรสามได้นะครับ ไปบึงแก่นนครได้ นี่ครับตลาดต้นตาลทุกคน นั่นใน KFC เห็นไหมป้าย KFC ร้านอื่นเราไม่เข้านะครับ นี่เลยถนนนี่ไงทุกคน ที่เราเดินมาไปตรงพรสามแล้วก็ร้านอาหารหนุ่มเหนือ KFC เห็นไหม